สบายดีพี่น้อง สบายดีสมองสบอนพอๆกับซ่องน้องมวย โหน้องได้รถถีบใหม่บ่ลูก หึ
ที่เก่าแต่เฮิงพุ่น
น้ำมนต์ไผอะน่ะ
ได้ขี่รถถีบ
บ่ญาติแม่บ่เห็นแม่บ่อายบ่
สบายดีพี่น้อง แม่น้ำมนต์มาก
แม่น้ำมนต์มาแต่
ได้ดอกเงินดอกคำนะได้แต่ไปไปมามา
ฮะเถอะ เงินน่ะมาก่อนวะ เงินมาก่อนคนมานำหลัง
ป้าทู
ไปเอาขนมก่อนเด้อโห
มีน้ำมีขนมบ่
แม่น้องน้ำมนต์มาแต่ กรุงเทพทุกคน
ร้อยมาพี่ร้อยเอ้ย
ปลดเกิบหน่อยติลูก ลาปลดเกิบแน่
หน้าบ้านเฮาก็คือเก่าเนาะเนาะโอ้โหพัฒนายังเหมือนเดิมแม่นบ่ อือ เก่า
ไปซื้อเฮือนต้นตลาด
โอ้ยมันก็พัฒนา น้อยหนึ่ง
มาพี่ลูกมาพี่ ร้อยอะไรยังน่ะ มาอ่างดู มาอ่างเมืองดูได้ขนมน่ะ เอ
โตก็ยังบ่เฒ่าเลยยังซ้ำเก่า
อเถอะ
โอ้ยอย่าว่าบ่เฒ่าเถอะลูกจนใหญ่เป็นบ่าวล่ะ
ดอกมากะ ยังซ้ำเก่า
ก็เลยขอบใจอาเลยลูกขอบใจแล้ว
เกิดตำลังลูกเฮาได้แม่
ขอบใจอาเลยลูก
ลูกเฮาบ้านน่ะเกิดตำลังลูกเฮาปีหนึง
ขอบใจเด้อสิ
เกิดตำลังจักรจันทร์
พักกันถือไปกินอยู่เตียงนั่งกินดีๆ ผู้ไปนั่งกินอยู่พื้นผู้
ตู้บ่ได้ซื้อกาแฟมาบ่
มาซื้อมามาไป
สื่ออยู่ได้ล่ะ โยง
มา
ตัวเองพุ่นมากินแกงหน่อไม้
เผ็ดจะสร้าง
เอาที่ของผมเร็ว
เอาเขาเอาแบบบ่ได้มาบ่
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินของยังมากงาน
มากลับเมื่อ
เออกับเมื่อเลย
มาส่งแล้วก็กลับเมื่อมื้ออื่นแล้วสิมา
เขาแกงไม้
มากะเกียมงานผูกเฮ็ด
มาส่งมือ
งานเฮ็ดงานผูกแขนกินดองอะไรทุกคนเลย
เอาบ่วงมาพร้อมด้วยค่ะ
อืม
เปื่อยน้องมา
บ่วง
เต่ามาโฮมกันแล้วก็ฮอดมื้อแล้วก็กะเกียมงาน มื้ออื่นนี่ก็เป็นงานอันเจ้ซ้ายทุกคน ผูกแขนลูกชายเพิ่น
อืม
มื้อฮื้อไปส่งเคย กลับมาแต่พุ่นมาลุยงานทางนี้ต่องานอบนทุกคนพอดีติดต่อกันเลย งานอบนนี่ผูกแขนถึงวันเสาร์วันศุกร์เนาะ แม่นบ่
อืม
ที่แล้วเนาะวันที่17เนาะ
ที่ 18
วันศุกร์
17
ที่18
17วันพฤหัส
สบายดีป่าลุงสบายดีพี่น้อง
7
แลงวันพฤหัสหันกัน
กินข้าวจ้า
ตื่นมาก็ผูกแขนวันศุกร์
เขาไปใช้นะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาแม่ก่อน
เอา
ธงเป่าบ่ <laughs> เล่งสิธงเป่าเลยทุกคน
มันต้องเปล่าไอ้ขนม
บ่แน่สิได้ชานสะ สีงามอหลีเนาะ
เอาผักแหวนมันใช้คือมางามแท้นี่
เขาก็แบบมา
เด้อจะมา
อืม
มา
สบายดีพี่น้อง มาหับมาแต่กรุงเทพทุกคนเลยน้องว่าทีมจะไปใช่
มาแม่ป้า กินข้าว น้องเบิกกว่า
โอ้ยบ่เคยเห็นนั่น
มือคือ เมื่อ ว่าเต้า
เห็นนั่นเบาจะเถื่อเนี่ยเนาะ
โอ้โหเป็นบ่อันนี้
แกงหน่อไม้ทุกคนกินกับผักแว่น
เธอต้องกันบ่บ่วงนะ
มันไปแต่1 14ไปทางนั้น
เบาใช่
อยากเลย
เขาใน
บนได้จ้ะ
อืม
ไปน้ำอยู่ที่เธอ
ไม่แต่บักหลาและไปผู้เดียวน่ะ
บ่ ปะคำยังอยู่นี่หมอกับ
มุ่นไปพุ่น
เมื่อเฮือน ปลุก
นี่หมอนี่ยังอยู่จังบ่ว่าง
เฮ็ดอันนี้ยอม
ผิดอะไร
เอาใส่บ่เลย
อย่าขึ้นเด้อหัวซักเด้อหันเด้อ
ขนมสามพูดสามเพื่อนพี่น้องเอ้ย
ใช่ถั่วมากินดีกว่า เอาใช่จานนะใช่นะมาให้เขาป่าดีกว่า เอาลงน้ำหนัก
มากับน้ำมนต์นำเบิดละขนม
อันเป็นพ่อใหญ่อ้อมอยู่นี่เราเที่ยวสามลบแล้ว
เออ
ไปเด้อ
เราเที่ยวสามลบที่สี่แหละจะรีบจะรีบแล้ว
อยู่กันหลัง
กระโดดไปภาพมันมา
เขามาแล้วก็ น้ำ
เป็นหวัดเป็นไอทุกคน
กำลังใหม่ๆก็
ขนมผักมาให้ได้แหละเลยเด้อ อันนี้นะของเจ้า เอาจานมาที่เลยโอ้มีแล้ว
เขามากินกันเขามากินนี่งานงานงานเขาเมื่อเขาผ่านตรงเนี้ย
โอ้ยก็เปล่าเลยเฮ้ยมาพี่ก่อน ว่า เขาก็จะหอดเพื่อนหอดซ่าน
ได้ยังอันไอ้ ทีมเอ้ย
คือเฮาคันแม่นเวบ้านบกกับผักเฮิงๆนั่นแหละทั้งนี้ก็ใจจะขาดคือกันเนี่ย
โอ้ยบ่ลงบ่ลง
เหลือเหลือลูก
น้องน้อง
โอ้น้ำมันต์มือเฮือนน่ะผู้ น่ะ
หาของ
ยังเอาน่ะมาหอดกระโลกตู้เลยบ่น่ะ
ไปแล้ว
ตู้เลย
ป้าเอาป้าไปใส่แหละเด้ น้องมากินขนมกินใส่ละ ว่างพูดหรือว่างพี่มาพี่ขนมอันพี่นั่ง
มาอันเขา
เอากินแล้วเลยได้ บ่ได้ยังมาตอดได้ขนมผู้ละเล็กละหน่อย
อย่าพ่อเที่ยวที่กินขนม
มาเขานั่นเพื่อนพวกอุ้ย
มากินของมันเฮาแซ่บบ่ข่อยแล้วเนาะ
แก้มเบียร์ได้
แกงหน่อไม้
มาแล้วก็นำมาเด้อเลย
กินเข้าไปได้เลยมันเมื่อยแล้ว
บ่เบียร์
หักเธอกระจอยได้
เอาเบียร์เขายืนให้กองหนึ่งบริ
จอยเห็นหูมาตอนน่ะเต็มคุลู่อยู่
ว่าอะไรนอนอยู่บนขึ้น หามกินขนมเลย
โอ้ แต่มาโลกอีก ไปเช้านี่พอแห้ง ไปใส่ก็กินน้ำ
เจ็บปากมันใหญ่ เปรี้ยวไว้เนี่ย
มันอย่าไว้เนาะ
มาข้ามไปทางไหน
เขาในบ่ได้
อุวิทย์บ้านน้ำมุ่งนะแม่
โอ้ไปอยู่ได้บ่ไปอย่างนั้นเด้องานมามุ่งกับ
เบิ่งเฮ้ยเบิ่งลูกไงเด้อเฮ้ย
ไปว่าบ่ได้
อยู่น้ำของบ่ได้ว่าสิคุ้มลูกได้ของ
บวิทย์บ้านน้ำมุ่ง
พ่อจะกินเบียร์
ว่ามันเย็นได้อย่าเย็นเลยเป็นเรื่องได้
โอ้ยอะไรจะกินเบียร์
เบิดปองน่ะไปลงทอดซะ
ฝั่งไม่จุบ่
เออเออ
รอเบิดถูเฮือนโลด
มาบัดนี้เกี่ยงขาวอะไรทุกคนมาบัดนี้
ขาวว่าซั่น
ยกว่า
ไปได้ช่วงแผ่นดินไหวมันบ่ได้อะ
บ่ได้สะเทือนหอดบ่
โอ้ยเด็กนั่น คอยอัน เฮ็ดงานอยู่เฮ็ดงานอยู่มันคือเวียนหัวสงสัยหิวข้าวแท้ว่ะ แนมเบิ่งเพราะว่าหลอดไฟจึงเนืองนางเนืองนางมันบ่แม่น
อยู่สูงอยู่แหละ
อันบ่สูงมันอยู่ในบ้านแต่ว่าคนแลนออกนอกเด้ ตกใจบ่
อยู่บ้านโมพร้อมเนาะ
เวียนหัวอยู่
บ่เคยทุกคนเลย ไผก็คิดว่าสิเป็นลมไผก็
ที่แรกคิดว่าหิวข้าว
แล้วบ้านไปเที่ยววัดมหาโชคเมื่อคืนชวนแม่ไป
โอ้ยอย่าว่าหลุดแม่แม่ รถดองแม่แม่ว่าสิ
มันยากเลย วันค่ะไปเด็กอยู่เห็นดินน้ำขาว
ไปโลดแล้วไปผู้หนึ่ง
ไปกับไปเที่ยวพี่ละเดือดไปเห็ดกันเรื่อยๆไปเบิด
คนกรุงเทพทุกคนนี่น้องมวยมาอันอยู่บ้านน้ำโมงบ่เคยเห็นเพิ่นจักเถื่อหากก็เห็นครั้งแรก <laughs> แต่เพิ่นมีครอบมีครัวอยู่อัน อยู่ไทยพุ่นเลยเนาะทุกคน
อีกอันนั้นโอ้ มาโชคดีแท้
ก็ให้พ่อร้านเนี่ยตี
อยู่ดีไม่แห้งนางเอ้ยให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวย
โดนมาเที่ยวว่าอะไรนี่ยังมาฝากไว้
บาทนี่แหละกูสิได้ไปเที่ยวบุญมหาโชค
วาดบุญมา
เราก็ลงหนาลงลางให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
คือกันอยู่น้องมวยครับมันแม่น้องน้ำมนต์
ค่ายอยู่
มีบุญหนักกว่าเลย
โอ้ก็บ่อยากคือบ่ได้แม่น้องก็อยากงามกว่าจังเลย
ใช่ แต่ว่าอ่านอาเบาเราผัดจอยกลัวเด้
นั่น เป็นคือไปทางเดียวว่าไปคนนี้มันคือไปทางเดียวตา
เออเบิ่งอย่าคืออันอาดอนน่ะ จะคล้ายๆได้คันเราบ่เสริมดังน่ะ
นางว่า
คือเดียวว่าบุไร
บ่ได้มาก็บอกแล้ว
กินน้ำกิน แค่แล้วลูกใช่ไปไหน
จักว่าบ่มาแล้วบ่โทรบ่ฮอดมันก็
ผมบอกควันกับปู้ <laughs> ลมเห็ดนั่นนี่
น้อยใจ มาบ่มาสุดแล้วแต่เธอ ยากบ่มา
เพิ่นแบ่งขนมให้เป็นพูดเป็นพูดทุกคน ผู้สามคนก็สามถุง
มันมีบ่หลาย
ของยายอีก <laughs> ขอบใจหลายๆ อยู่ดีมีแฮง
ลูกนางปุยนะ
เป็นไข้
เพิ่นยินน้ำให้แหน่เฮ้ย บ่ กิน กิน ยินน้ำให้แหน่
ป้าแก้เผ็ด
บ่ได้ให้เด้อป้าเอ้ย ทางนี้
ดีมีแฮงบ่
ได้ให้แต่ขนมเลยได้ป้าเอ้ย ทาง
กินข้าวมื้อละน้อย กินก็กินนั่นนี่ดอก บ่ได้
กินให้มันหลายๆ จังมีเหื่อมีแฮง
แล้วทุกคน จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี